ปริญญามาทองคำ หรือว่า พระเอกผู้นำทีมงานครับพี่น้อง ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับพระเอกผู้นำทีมงาน กราบคารวะรับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวที พี่น้องชาววัด ประทุมคงคา หรือว่าวัดโรงป๊อกนะครับพี่น้องกราบขอบคุณท่านพระครู วิสุทธาจารย์นะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี เจ้าวาดวัดประชุมคงคาหรือว่าวัดโรงโป๊กของเรา เดี๋ยวมีหน้าวันที่เจ็ดมิถุนายนหกเก้า ศรรามน้ำเพชรกลับมาทำการแสดง และติดตามไปด้วย ดาวตลกน้องบาสลูกท่าเรือ คืนนี้พระเอกศรราม รับบทเป็นเจ้าดาว น้องของเจ้าเด่นลูกเสือดำกับแม่ดวงเดือน
สิบนิ้ว ศรรามอเนกนาถ ขอกราบเจ้าภาพน้องพี่ ทุกคืนแสดง น้ำใจแสนดี ให้ดวงเศรษฐี อุปถัมภ์ โชคชะตา ฟ้าลิขิต ให้มีชีวิต เป็นโจร สายเลือดของพ่อ โลดโผน ออกปล้น หลายคน ระหำเวลาแม่สอน ชอบขึ้นเสียง เขารักแต่เพียง พี่ผมทนุถนอม มานานนม กับเราคอยข่มเช้าค่ำระหว่างพี่ ระหว่างน้อง เราต่างมองคนละมุม เหมือนอยู่กันคนละกลุ่ม มองแล้วไม่ชุ่มไม่ช้ำไอ้ดาวเด็กดื้อดุเดือด นี่แหละสายเลือด เสือดำ
<laughs> เรานี่เป็นโจรนะ
เฮ้ย เสียงเป็นอะไร ฮะ เสียงเล็กปีกันหาชาลีเลย
ก็กูดูได้แค่นี้
ทำให้มันดีๆหน่อยเป็นโจรเสียงให้มันเข้มแข็งหน่อยสิวะ
มันยังไม่ดีพอเหรอเธอ
เธอในหลังแหวน
แล้วให้กูทำยังไงอะ
ดูก็ดิ <laughs>
ไอ้ดาว
เราเอง
เฮ้ย
เล็กกว่ามึงอีก
แพ้หัวกูด้วย
ทำให้มันดีๆเข้าใจไหม
เออ มันก็ทำดีได้แค่นี้แหละไม่ใช่กูดุอะไรนักหนาล่ะเออ ดูไปรับรางวัลก่อนที่เขากลัวมึงปล้นเขาเลยเอามาให้มึงก่อนเนี่ย
ไม่ดวงนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อย่าลืมนะครับสำหรับทางด้านภาพยนตร์นะครับรับรองว่า
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สนุกนะครับ ที่พระเอกศรรามของเราแสดงนะครับ
ขอบคุณพี่ดาครับ
ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงนะครับ
นี่ครับ
หรือว่าภาพยนตร์ครับพี่น้องชื่นชอบการแสดงลิเกของพระเอกศรรามอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
หรือว่าละครทางทีวี